ไปเด้อหมาจะคาบ
นี่ละนี่ละนี่ละคอหา
ไอแดงมันจะเอาดิไอแดงมันจะเอาดิ
แม่พ่อเลือดออกขาเลยนะ นั่นน่ะ
แผลก็หน่อย
แผลกันนั่นลาแผลคางอะนะ
แผลเขาอยู่ดิ
วิ
เราไปพัดเตือน
มันเอง ไปเอาพลาสเตอร์มาติดเลย
ไหนบอกครับ
เอาพลาสเตอร์มาติดเลยนะคะ
โอ้ย
นั่นแหละมามามา มายายดูให้ลูกมา มาพอเห็นพัดยุใส่บุ
โอ้ย
พอเห็นอยุ่ในยันมันยุ่มองกันตู้นั่น มามามา มายายดูให้ยายดูให้ลูกโอ้ยรองเท้าฮะรองเท้าครัวมันหันละฮะ แม่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยเลือดโอ้ยมายายทำให้
พัดเตือนที่นี่ มันเป็นแผลแล้วมันได้มาแกะออกมันมันผิวของเขาฮะ
อืมอืม เอาเอาเป่าเป่าเป่าให้น้องลูกเป่า บ่แมนพี่พี่มองแผลมัน เออเป่าเป่าให้น้องเด้ออืมเดี๋ยวยายเช็ดก่อน ยายเช็ดก่อนปิดปิดแผลปิดเลือดก่อนเลือดห้ามเลือดก่อนโอ้ย
ไม่ไม่
ไม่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 เจ็บใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
เออเออเอา
ลุม
เอาโอ้ดูดู ดูพี่ดูก่อนให้พี่เป่าให้ โอ้ยหาย หาย
เดี๋ยวจาน
อืออะไรนี่
อายิน
อะไรลูก
นกกระดัน
เลือด
เลือด
จ้า เขาเรียกว่าเลือด เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกว่าเลือด เข้าใจไหม
ใช่
จ้าเข้าใจ เข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะ อืม
นั่น
อืมอืมเพชรโอ้ยพี่พลอยสงสารน้อง
เจ็บ
อืมไหน อืมแต่ว่าน้องก็บ่อยู่ดอกค่ะไปคือเก่าไก่หัวใจน้องว่า <laughs> โอ้ย โอ้ยเลือดโอ้ยเลือด อืมอย่าเข้าไปลูกมันร้อนมาออกมาเดี๋ยวตาไปเอาพลาสเตอร์มาติดแผลให้ อันแผลรองเท้าฮะนี่รองเท้าแต่ว่าอันอันที่เป็นแผลเนี่ย อันที่ขาวๆที่อยู่ขอนแก่นน่ะเป็นอันนั้นบาดขาเขาน้ำจังสีมันเป็นมันเป็นมันมันพลาสติกพลาสติกหรอมันมันคมแหมบาดบาดมาจากขอนแก่นผล <laughs> เอาอะไรอะไรเลยลูกอะไรอะไรอะไร โอ้ยเด็กหน่อยอยู่กับเด็กหน่อยกับมวนดิพี่น้อง เรื่องเขาเปลี่ยน ก็มีความสุขไปอีกแบบความสุข ความสุขที่เห็นรอยยิ้มของเขา ฮึดเออ เปิดได้ไหมเปิดให้น้องหน่อยเปิดให้น้องหน่อยลูก อึ๊บ ได้ไหม ได้ไหมลูกฮึด ดันมาทางนี้ดันมาอ่ะดันมาดันดันฮึด ไม่ใช่ ไม่ใช่ เหมือนส่องกระจกเลย เหมือนคนเดียวกันเลยอยู่ในข้างในกับข้างนอก เหมือนส่องกระจกเลยพี่น้องนั่น แม่ง กำลังตากำลังไปเอาอยู่ อัน มันเป็นที่ที่เขาแลนที่เขาอยู่ไหมขายของไหมขาวขาวไหม เอาเปิดให้น้องหน่อยลูกเปิดให้น้องหน่อยเร็ว เปิดเปิดเปิดให้น้องหน่อยนั่น นี่ไงพัตเตอร์ ไปเปิดประตูให้น้องก่อนไปเปิดประตูให้น้องก่อนไปเปิดประตูให้น้องออกมา เปิดประตูให้น้องออกมาเด้อเปิดเปิด เออใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่า เก่งค่ะเก่ง มา เออมาติดมาติดพัตเตอร์มามานะพี่จะติดให้นะเออน้องนั่งลงโอเคแหละน้องนั่งลงนะ น้องนั่งลงนะลูกนะเดี๋ยวยาย ติดให้นะคะ นั่งลงนั่งลงแล้วยายติดให้
มามา
อืมยายติดให้นะ
จะจาน
เลือด
ด้วย
เลือด มาหนูเอาขามาเอาขามายายติดให้ เฮ้ย ตรงไหน ตรงนี้นะ โอ้ยายติดให้ก่อนนี่หลายจะแกะออกเด้อติดไว้เนาะมันจะได้ใส่รองเท้าได้ อืมยายเป่าให้ก่อน ฟังหาย ฟังหายยายติดไว้แล้วนะ ยายติดแล้ว อึบอึบนี่ติดไว้เลย ไม่เอานะอย่าแกะนะลูกนะเดี๋ยวเลือดออกนะ นะโอ้ยหาย หาย
จี
ติด
เยียบ
อืม
เยียด
เลือด
เยียด
อืมเลือด เลือด ติดให้ติดติดให้พี่เพชรด้วยโอ้ติดให้พี่พลอยด้วย ไหนพี่พลอยมีแผลอยู่ตรงไหน ไหนพี่พลอยอยู่ตรงไหน นี่ไงของพี่พลอยนี่ นี่ของพี่พลอยอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหมติดให้หน่อย อืม พี่เพชรติดให้น้องเพชรติดให้หน่อย อ่ะอ่ะ ตรงนี้ออก เอาไปติดเลยไปแปะเลย อ่ะแปะโอ้ยคุณหมอคุณหมอคุณหมอเพชรอ่ะ
ตับ
โอ้เดี๋ยวเพิ่งโอ้ยเหม็นอะไรไอ้ไอ้ไอ้ อืออืออือไอ้เลยเหม็น
อืออือ
อืออืออืออ่ะอ่ะติดให้น้องเลยลูกอ่ะเอาติดให้พี่เลยอ่ะอ่ะดึงไปดึงตรงนี้ออกก่อนดึงตรงนี้ออกก่อนคุณหมอเดี๋ยวคุณหมอเดี๋ยว นี่นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณหมอนี่ตรงนี้เสร็จแล้วคุณหมอฮึดโอ้ ย หายแล้ว หายแล้วสองคนหายแล้วตา หายแล้วตา หายแล้ว หายแล้วทางนี้ก็มีทางนี้ก็ติดไหมหนูติดไหม หนูติดฝั่งนี้คือกันเลยเด้มันสิบาทคือกันเขาสิเขาไปนั่งอยู่ในหันเราบะเนียน เขาไปนั่งเราบะนี้มันก็เลย มันเลยมันเลยติดอันนั่น มันเลยถือเวลาเขาขาออกมันบาดพวกลงใช่ไหม มันหนูไม่ต้องแกะออกหนูแกะออกทำไม นี่แหละขอหา ขอหาคือแกะของออกนี่แหละพี่น้อง อุ้ย อะไร ขาดขาดเลย เฮ้ย
โอ้ย
ไม่โอยหรอก
โอ้ยพี่หนก
เจ๊
เจ็บเจ็บโอ้ยไปหาย
เอ้า
จึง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 
อย่าโยนลงมาเด้อ
อย่าโยนลงไปนะ ไม่ต้องโยนลงไป
มามา มามา
ทีนี้ยังมาบุยแดงเหม็นๆซะ
เนาะ
ตัวเล็ก
กินขยะ
หนึ่งเหมือนหนึ่ง
อืม
พ่อหมอ
เออคุณหมอ <laughs> คุณหมอนี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยว่ามึงนักแสดงนะเท่า เจ้าว่ามึงนักแสดงพี่น้องใช่ใช่ให้เป็นอะไรลูก คุณหมอคุณหมอว่าไงโอ้ยพะนะ เอินหาคุณหมอแล้วนั่นแกะออกแล้ว
เด็กเด็กเด็ก
บ่ได้
อย่าแกะออกเดี๋ยวคุณหมอฉีดยานะ คุณหมอฉีดยานะ นั่น นั่น
ลุงลุง
ติดเออติดนั่นแหละติดนั่นแหละ
ไอ้ก็ปล่อย
ได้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 
ไอ้ก็ปล่อย
อ๋ออย่ากระปอย
เออนั่นแหละ
ติดไว้นะลูกนะเดี๋ยวเลือดออกนะ น้องเพชรไม่ต้องเอาออกนะลูกเด้อ น้องเพชรไม่ต้องเอาออกนะคะ
โอ้ย
จ้าพลอย ฮ่า โอเคไหม โอเคไหม หายหรือยังลูก หาย
ลง
ฮะ
ลงตาตาลง
หายแล้วเนาะ หายแล้ว โอ้ย โอ้ย ตาทำอะไรไม่รู้นะ มานั่งดูตาทำเนี่ย อืม อืม
ดูหน่อยเดียว
ภาษา
บอกแล้วภาษาเทพเว้ย ไอ้ที่ฟังหูเรื่องเนาะ
ภาษา
เอาไป
เออ
คือแกะ
เออภาษาพอภาษาเทพ ระวังนะอ่าจับดีๆนะลูกนะจับดีๆ อืมปิดไว้นะเออหายยายติดไว้ให้แล้ว
นี่
อืมยายติดไว้ให้แล้วไม่ หายแล้ว
ไป
จ้า โอ้โอ้โนโนโนแดงไปแดง